โอ้ย มีเยอะเลย โคตรไปแซ่บ
สบายดีทุกคน สบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อ ພົບກັບຂ້ອຍຊ່ອງสมสุกสาวภูไทคือเก่าทุกคน มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนกินส้มมะม่วงอีกทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะกินส้มมะม่วงโต้น มะม่วงนี่กะขอเอานำป้าทุกคนเอ้ย เฮือนเคอเดียวนี่ละ เฮือนคนละพาทาง
ที่เด้อ เดี๋ยวบอกโมงเพิ่นเด้ ตกเลยทุกคน
ใหญ่มาก
ใหญ่คือคนนั่นล่ะ
เฮาเอามีหลายนะทุกคน
เอาหลายวะ
มะม่วงโต้น พอแล้วทุกคนเอ้ย เบิ่งเก็บก่อน แต่แซ่บมาก จักหมากนี่นะ สาม เอามีหลายนะ เอามีหลายนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาเฮือนน้าสาวแล้วทุกคน เบิ่งแนว โอ้ย มะม่วงนะ สะออนได้ก็เสือ มะม่วงกับมะม่วงต้น
มาทุกคน เฮาสิอันมาปาดหูมัน เพื่อยางมันออกนะ นั่นน่ะ ยางมัน
เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ย เชื่อแจ่วหวานๆ น้ำลายแตก จักกินหมด จักกินบ่หมด เว้าน้อยก็คือหลายเนาะ
มะม่วงต้นมันน้อยเยอะ
ต้นใหญ่ ยางมันนะ หอมหอม หอม
หอมมะม่วงต้น เพราะว่ากินแล้วกะ มันสิเจ็บท้องกว่ามะม่วงกระสอได้ทุกคน มันหอมมันแซ่บนะ
คำละบาทมะม่วงกระสอนะ เรียบร้อยแล้วทุกคน หอม
สาววันตาอยู่ตำแจ่วทุกคนเลยมื้อนี้
มาทุกคน มาตำแจ่วหวาน ตำมะขิดกะแม่น ตำแจ่วกะแม่น
สิเฮ็ดหวานกะโดได้
แจ่วแม่นว่าแล้วกะ
สิเฮ็ดหวานกะโดได้
เผ็ดแซ่บได้
เฮ็ดเผ็ดๆ แน่เด้อ เฮ็ดเผ็ดๆ แน่
ไปห้องน้ำดีท่าน เอาไวๆ บ่
เออ ไวๆ
สะก่อน
เยอะโพดเอาอันน้อยนะไปเลย
โอ้ย
สระนะมีอันเยอะอันน้อยอีทุกคน
โดยพิเศษได้เพราะว่าประเทศนี้มัน เค็มอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืมแต่ซึกแล้วทุกคน ดูกองกูกองมา
และทุกคน ที่ห้องมาซื้ออันคือเป็นงูน้ำตาลก็มันนี่ ขาดองน้องยังแพง สุกกว่าสุกมันเนาะ แกะประเดะทุกคน
มันมีบทแกะอยู่กะ
ฉันใช้ผ้า นี่ง่ายสุด
โซสเต็ปพี่ทุกคน
มามัน นะ คือน้ำตาลมัน น้ำตาลเขาก็ สองโบงสองใจด้วยทุกคน
ใจเด้งเลย
แป้งโน่อันนี้ แป้งโน่นี่คือมีน้อยก็แล้วเนาะ
โย
แป้งโน่ทุกคน
แบบ มีดน้อยเลยจ้ะ
คักขนาดแป้งโน่เนี่ยทุกคนนะ ไม่เคยเห็นเลย
แบบอัน
อะไรกัน
อิโนโมโตะอันเด
อิโนโมโตะ อิโนโมโตะ เขาไม่เขาหรือว่าเขาโคทุกคน เขาไม่อย่างนี้นะ อันเขาโคเขาละลงไปเลย ไปเลย สเต็กมัน แซ่บ มาแตะแล้วทุกคนเลย ต้นเข้าไปมัน
ยังไม่กินก็เจ็บท้อง <laughs> ยังไม่กินก็เจ็บท้องเท่าแล้วทุกคน
โอ้ตัวสีสันนั่นนะทุกคน มาเด้อกินส้มน้ำคอทุกคน
สิมึงหนู
ยังไม่เข้าเนื้อเข้าหนัง ชิมก่อนมัน โอเคแหละ หลายเตะแห้งเลย กินแบบนี้เลยทุกคน
มันได้อัน
เจ้าของเฮือนก็โหยุ่งอยู่ทุกคน น้ำเงียบ
แซ่บ ส้มๆ หวานๆ แบบหวาน แล้วก็กับมะม่วงนี่เฮาเนื้อขนาดทุกคน สองความปะ
<laughs> มีแม่นชิมทุกคน กินแล้วสวัสดีนะ มีแม่น
โอเคแล้วทุกคน
ทุกคน ค่อยซิม
ครับ เธอโทรละ มาตักก่อนมันนี่นั่น มาทุกคน เอามาตักก่อนมัน
เทแล้วได้ทุกคนนะ
เขาคักก็ได้เฮ้ย สีสันทุกคน แซ่บแฮง
มาทุกคน มานี่เฮากิน สาวแตงก็มากินนำนะทุกคน
มาทุกคน มันต้องเสียง
มากินมะม่วงน้ำเดียวเด้อทุกคน จะแซ่บแฮงเลยทุกคน เอาอยู่เฮิดอันป้าน้อย โอ้ยทุกคน โคตรไปแซ่บ กลางเฮิน เฮ็ดคำหนึ่งเลยสำเนี่ย จักโมงเลยนะ ไม่กินข้าวง่ายอีกนะ กินโชว์มีละ ให้กระเต็กอีก อันนี้มะม่วง มะม่วงโตนนี่ <laughs> สาวตาอ้าปากเบิ่งคอยอยู่ทุกคน ทำไมไม่กิน โอ้ย ขี้เหงื่อเลย เออ สาวนี่ โคตรเป็นตาแซ่บเลยทุกคน แต่ก็แซ่บอีหลีนะ สะใจแฮง คำเยอะสะใจแฮง กรอบแฮง มะม่วงทุกคน เผ็ดเน้นๆ
มะม่วงส้มๆ บรรยากาศก็ดีดี กรอบ
แซ่บเนาะ
มันกรอบ มันแบบเอามาแบบ <coughs> สดๆ เลยทุกคน
ย่าละแตง เผ็ด สะแตงเพิ่นว่าเผ็ดทุกคน คำเยอะๆ ได้คำเยอะๆ ทุกคน เฮ้ย คือแซ่บนะ หวานนี่ก็เห็นคำมาหด แซ่บทุกคนเอ้ย มะม่วงกะ <laughs> ชักฟิวบ่ <laughs> มะม่วงกะเอามาแบบ เอามาแล้วกะกินเลยนะทุกคน มันกรอบ <laughs> ขาสั่น ขาสั่น ลมกะพัด